เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็มาชี้หน้านะครับมาด่าทหารไทยบนพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมนะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ยแจ้งความเอาผิดผู้หญิงคนนี้แล้วนะฮะ
ผมยืนตรงนี้ทำไมล่ะผมไม่ได้ยืนลงไป
จบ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 
มูลการเริ่มมาทอดโอ้
ชี้หน้าใคร
มูลการเริ่มมาทอดโอ้
นี่นะครับก็ผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็มาทราบชื่อกันตอนหลังว่าชื่อโมนิก้า
ค่ะ
ขวามือนั่นคือช่วงที่ นี่ฮะ ความจริงต้องดูคลิปขวามือด้วยนี่เห็นไหม ตอนที่เกิดเหตุจริงๆเนี่ยคือเนี่ยคลิปขวามือเนี่ย อันนั้นตอนซ้ายมือนั่นคือตอนมาระงับเหตุแล้วนะครับ เที่ยง50นะฮะ ของ15กรกฎาคม2568นะครับบนพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมที่ตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไหนขอดูคลิปขวามือหน่อย เอาเสียงขึ้นหน่อยได้ไหม
ผมยืนอยู่ตรงนี้มันกดเขตตรงนี้ต้นไม้ต้นนี้ ได้ทำไมยังไม่ได้ เขตต้นไม้มันเขตต้นนี้ทำไมยังไม่ได้ ชี้หน้าใครคุณชี้หน้าใครแล้วคุณชี้หน้าใคร เรื่องของคุณนี่กัมพูชาคุณก็ลงไปดิ ไม่ชี้หน้าผม คุณชี้หน้าผมทำไมล่ะ โอ้ผมคุยดีๆแล้วเมื่อกี้ ผมยืนตรงนี้ทำไมล่ะผมไม่ลงไป
พี่ก้อยถ่ายบรรยากาศข้างหลัง
ก็พอหลังจากเกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ แน่นอนแล้วฮะว่าโอ้โหอย่างนี้มันก็ ไม่ไหวนะฮะ20 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับมี ป้ากัลยาณีจูปรางนะฮะชาวบ้านเรียกป้าอยุธยานะครับ ตอนนั้นตั้งใจมาปราสาทตาเมือนธมเลยนะฮะบอกตั้งใจจะมารอเจอโมนิก้าเลย ที่มาชี้หน้าด่าทหารไทยวันนั้นนะครับ มาถึงป้าก็ตะโกนตามหาโมนิก้าเลยนะฮะ
โมนิก้ามาหรือยังรออยู่โมนิก้ามาหรือยัง โมนิก้ามาหรือยังรออยู่โมนิก้า
สุดท้ายไม่ได้มานะฮะ ไม่ได้เจอนะครับ
ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับ ป้าอยุธยานะครับ ที่ไปตะโกนตามหาโมนิก้านะครับป้าบอกก็รู้สึกเจ็บใจอ่ะหลังจากเห็นเขาแสดงพฤติกรรมแบบนั้นกับทหารไทย แล้ววันนั้นเนี่ยมีข่าวว่าโมนิก้า จะมาปราสาทตาเมือนธมอีก ป้าเลยไปรออยู่หลายชั่วโมงเขาก็ไม่มา แต่ก็เห็นชาวกัมพูชาเนี่ยเข้ามาเที่ยวปราสาทตาเมือนธม แล้วมีท่าทีลักษณะก่อกวนนะ ยั่วยุก็เลยตัดสินใจตะโกนถามไปเลย ตะโกนหาไปเลย ว่าโมนิก้ามาหรือยังแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เจอ ป้าบอกป้าเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยมันคือของไทย
ค่ะ
เพราะอยู่ในผืนแผ่นดินไทย คนกัมพูชาก็แค่มาเที่ยวในฐานะนักท่องเที่ยวแต่กลับมาหาว่า ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเป็นของเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ป้ารับไม่ได้
ในฐานะคนไทยเนี่ยเรายอมไม่ได้รับไม่ได้ที่อะไรก็เป็นของตัวเองแม้กระทั่ง พยัญชนะ ซึ่งเป็นของคนไทยมาตลอดก็บอกว่าเป็นของตัวเองไม่ว่าจะ ชุดแต่งกายการเรียนแบบของคนไทยที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยก็จะพยายามว่าเป็นของตัวเองทุกอย่างนี่ไงความที่เราเป็นคนไทยเราก็เจ็บใจไง เหมือนงูเห่าเลยประเทศเขมรกับไทยนี่เหมือนงูเห่าเลยลูก แล้วป้าก็ยอมรับไม่ได้มันระดมพลมาวันที่20ตอนกลางคืนป้ากะเลย9 โมงก็แล้ว10 โมงมาแล้วป้าก็เลยตะคนก็มาเยอะแยะเขมรก็เข้ามากวนเราเยอะแยะป้าก็เลยตะโกนเลยไง โมนิก้าอยู่ไหนโมนิก้าอยู่ไหนนี่คือป้าตะโกนเรียกมันให้มันไปบอกกันเลยว่าเราเนี่ยมารอมันเราคนไทยเราไม่กลัวอย่าคิดว่าจะเอามวลชนมา900 คนแล้วมากดดันคนไทยไม่ได้ลูกป้าไม่ยอมอยู่แล้ว
นี่นะฮะป้ากัลยาณีนะครับท่านผู้ชมครับล่าสุดวันนี้นะครับตำรวจสภ.พนมดงรักที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ได้รับแจ้งความจากทหาร
ค่ะ
แล้วก็ประชาชนคนไทยด้วยมาแจ้งความที่สภ.พนมดงรักนะฮะเอาผิดกับ โมนิก้าชื่อจริงคือนโรดมแพนโมนิก้า หญิงชาวกัมพูชาคนนี้นะครับในข้อหาเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ก่อความวุ่นวาย มาดูถูกเจ้าพนักงานของไทยขณะปฏิบัติหน้าที่และข้อหาปลุกปั่นยุยงเพื่อนำเข้าในระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งทางตำรวจของไทยได้รับเรื่องไว้นะครับแล้วก็ได้รายงานไปยังผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับเพื่อให้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อนะฮะในการแต่งตั้งคณะสอบสวนขึ้นมาดำเนินคดีในเรื่องนี้ เบื้องต้นทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะครับลงนามแต่งตั้งตำรวจชุดสอบสวนมาทำคดีแล้วนะครับเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานพยานบุคคลพยานแวดล้อม แล้วก็คลิปที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย และจะทำหนังสือเรียกนโรดมแพนโมนิก้าที่ถูกกล่าวหาให้มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนที่สภ.พนมดงรัก ซึ่งต้องประสานผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศต่อไป เนื่องจากถือว่าเขาเป็นคนต่างชาติ
ค่ะ
ที่อยู่ที่ฝั่งอีกประเทศหนึ่งนะฮะก็ต้องทำตามขั้นตอน ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ
ต้องฟังท่านแม่ทัพภาคที่2ค่ะพลโทบุญสินพาดกลางท่านบอกเลยว่ายอมรับว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยมีนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชามาเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมเป็นจำนวนมากแต่ส่วนใหญ่
ฐานตามบรรทมตาควาย
เป็นการมาเที่ยวในลักษณะที่ว่าคล้ายกับการตั้งใจมาสร้างความวุ่นวาย
นะครับ แต่ว่าต้องให้อยู่ในกฎระเบียบวิธีปฏิบัติของประเทศไทยในการท่องชม
คล้ายๆแบบนั้น ดังนั้นได้ประสานไปกับทางผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 42ของกัมพูชานะคะ
ในส่วนนี้ผมให้ผู้ประสานงานได้คุยกันกับ เขมรแล้วว่า
ให้คัดกรอง
คุยกับนายทหารที่รับผิดชอบแล้วว่าให้ควบคุม
นักท่องเที่ยวของตัวเอง อย่างบางกลุ่มเนี่ยกลุ่มป้ามหาภัยกลุ่ม
พี่น้องประชาชนของตัวเองให้ดี
hardcore ไม่อยากให้ขึ้นมาเลย
ไม่ให้มีการเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็
จำกัดนักท่องเที่ยวไม่เกินวันละ100 คนถ้าทางกัมพูชาไม่ทำตาม
มีการแสดงสัญลักษณ์ ควบคุม ยอด ที่จะขึ้นมาเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยแล้วก็
จะปิดปราสาท 7วันค่ะ
บริหารงานในบริเวณพื้นที่ได้ง่ายขึ้นครับถ้ามีการทะเลาะหรือ ในส่วนนี้ผมให้ชุดประสานงานได้คุยกันกับเขมรแล้วว่า คุยกับนายทหารที่รับผิดชอบแล้วว่าให้ควบคุม พี่น้องประชาชนของตัวเองให้ดี ไม่ให้มีการเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็มีการแสดงสัญลักษณ์ควบคุม ยอดที่จะขึ้นมาเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยแล้วก็ บริหารงานในบริเวณพื้นที่ได้ง่ายขึ้นครับจำกัดครับไม่เกินครั้งละไม่เกิน100 คนนะครับ100 คนก็10 คนก็10 แถว ก็ไม่เยอะก็พื้นที่เราคุยกับระดับเจ้าที่แล้วว่าสามารถรองรับได้ ห้ามเกินนี้ครับแล้วก็หมุน
ถ้าเผื่อมีการฝืนข้อตกลงเนี่ยเราจะมีการปิด
ก็ให้
ไหมฮะ
ปิดครับถ้ามีการทะเลาะหรือสิ่งที่เกิดความไม่เรียบร้อยก็จะปิดอย่างต่ำก็7 วันก่อนนะครับเพื่อจัดระเบียบ เพื่อส่งสัญญาณว่าเราไม่สามารถควบคุมแล้วก็เพื่อไม่ให้เกิดความบาดเจ็บนะครับไม่ให้เกิดการบาดเจ็บของประชาชนนักท่องเที่ยวครับ
ท่านแม่ทัพภาคที่2ยืนยันนะคะว่าประเทศไทยยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกประเทศแต่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของไทยค่ะซึ่งตอนนี้มีตำรวจภูธรภาค 3สนับสนุนกองร้อยควบคุมฝูงชน
ในส่วนนี้ผมให้ผู้ประสานงานได้คุยกันกับ เขมรแล้วว่า คุยกับนายทหารที่รับผิดชอบแล้วว่าให้ควบคุม พี่น้องประชาชนของตัวเองให้ดี
และเจ้าหน้าที่ทหารพรานเข้ามาช่วยในพื้นที่ค่ะ
ไม่ให้มีการเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็
ด้านการคัดกรองอาวุธต่างๆก็จะมีการดูแลนะคะก่อนเข้าไปในตัวปราสาทก็จะมีการคัดกรองแน่นอนแล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้มีแผนรองรับและแผนเผชิญเหตุอยู่แล้วแต่ปัจจุบันยังมองในแง่ดี
มีการแสดงสัญลักษณ์ ควบคุม ยอด ที่จะขึ้นมาเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยแล้วก็ บริหารงานในบริเวณพื้นที่ได้ง่ายขึ้น
ว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่น่าเป็นห่วงท่านแม่ทัพภาคที่2ยังยืนยันว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของไทย
จำกัดครับไม่เกินครั้งละไม่เกิน 100 คน 100 คนก็ 10 คนก็
และการพบทุ่นระเบิดแม้กัมพูชาจะปฏิเสธแต่เรารู้
พื้นที่เรา คุยกับเจ้าที่แล้วว่า
ว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเป็นอย่างไร เรากำลังสร้างถนนเป็นรูปตัวยูตัดกับตัวทีในรอบพื้นที่รวงผึ้งที่ช่องบกซึ่งเราไม่ทราบว่าทุ่นระเบิดอยู่ตรงไหนบ้างแต่จะใช้เครื่องจักรมากกว่าการใช้กำลังพลไปเสี่ยง
ก็7 วันก่อนนะครับเพื่อจัดระเบียบเพื่อส่งสัญญาณ อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตที่เรา ต้องตรวจสอบต่อไปครับแล้วก็พื้นที่เราไม่ประมาทตอนนี้เราใช้พยายามใช้เครื่องจักรแทนคน เพื่อลดการเสี่ยงของกำลังพลครับ ตอนนี้พัฒนาไปได้เร็วแล้วก็ เป็นมาตรการที่เราดำเนินการต่อไปที่จะประท้วงให้ ประชาคมโลกเขาได้ตำหนิและก็ได้วิจารณ์กับประเทศที่ขัดต่ออนุสัญญาว่าด้วยการใช้ทุ่นระเบิดนี้ครับ
ด้านกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยค่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตที่เรา ต้องตรวจสอบต่อไปครับแล้วก็พื้นที่เราไม่ประมาทตอนนี้เรา
อาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์คุณนิติธรล้ำเหลือคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณสมชายแสวงการเขาก็มาตามสัญญาที่รับปากเอาไว้นำเงินบริจาคจากการชุมนุมซื้อโดรนให้ทหารค่ะโดรนที่นำมามอบให้ในวันนี้มีมูลค่า10ล้านบาทวัตถุประสงค์เพื่อให้ทหารในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาใช้เพิ่มขีดความสามารถในการลาดตระเวนของหน่วยทหารให้สามารถเฝ้าระวังตรวจสอบและตอบโต้ภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศและยังเป็นการส่งเสริมความปลอดภัยของกำลังพลสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เสี่ยงอย่างยั่งยืนและเตรียมจะมอบแอนตี้โดรน1ลำในครั้งหน้าด้วยนะคะขอให้ท่านแม่ทัพภาคที่2เป็นผู้เลือกเพื่อความเหมาะสมในการใช้งานของแต่ละพื้นที่ค่ะ
พยายามใช้เครื่องจักร